คนเกิดพุธกลางคืนค่ะ
พุธกลางคืนนะครับช่วงนี้ คุณต้องทำตัวให้เล็กลงนิดนึง นะครับ อย่าผลีผลามพูดอย่างนี้เลยนะครับพูดชัดนะอย่าผลีผลามอย่าใจร้อน
เดี๋ยวนะ ทำตัวให้เล็กลงนี่มีหลายกรณี
อย่าวู่วาม ทำตัวให้เล็กลงคือ save ตัวเอง save เรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะความใจร้อนของคุณหุนหันพลันแล่นนะครับคุณจะถูกหลอกถูกต้มถูกทำให้เสียเงินเสียทอง ระมัดระวังให้ดีนะครับและห้ามลงทุนนะครับการลงทุนใหม่ ในช่วงนี้ถ้าคุณลงทุนมีสิทธิ์เสียหายครั้งใหญ่นะครับพูดภาษาชาวบ้านคือถูกหลอกให้ไปเสียเงิน นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเสี่ยง stop ไว้ นะครับเคสอย่างเงี้ยอาจารย์เคยเจอหลายคนมากเลย
ต่อให้ไม่เสี่ยงต่อให้ชัวร์ก็ควรจะหยุดไว้ก่อน
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าลักษณะเป็นแบบนี้เนี่ยโดนแน่ๆ 100%
โดนแน่ๆ คือบางทีก็อาจจะไอ้ไปลงทุนกันเฮ้ยมันก็ได้นะคุณก็มั่นใจมันได้ยังไงก็ได้ชัวร์
ชัวร์ชัวร์เคยมีแล้ว
แต่ทำไปแล้วทำไปทำมามันเกิดอุบัติเหตุเขาอาจจะไม่ได้หลอกคุณแต่ทำไปแล้วมันเกิดพล
แบบนี้ ค่ะ พลิกล็อกิ
กล็อก พลิกหงายหน้าหงายหลังอย่างนี้เป็นต้นทำให้เสียเงินเสียทองนะครับกำเงินไว้ดีกว่านะครับอย่าไปลงทุนอะไรทั้งนั้น
อดใจไว้ค่ะอดใจไว้
เอาใจไม่ใช่ช่วงนี้ไม่ใช่เวลาของคุณนะครับ
ค่ะ
งานยังมาเรื่อยๆนะครับให้ไปทำงานของคุณนะครับไปดูแลงานของคุณให้ดีไปไฟงานทำงานที่งานที่ทำอยู่แล้วให้ดีจะปังนะครับปังในงานของตัวเองนะครับเรื่องของโชคลาภสิ่งโชคพอมีครับ 50% นะครับงานจากความเสียหายมีโชคกำไรจากผลประกอบการมีนะครับความรักเป็นยังไงมาดูกันความรักก็โอเคนะคนโสดช่วงนี้เนี่ย โหยหาความรักเป็นพิเศษนะอยากจะมีคนรู้ใจมาอยู่ข้างๆเสียเหลือเกินมันว่ามันเหงาเหลือเกินนะครับช่วงนี้นะครับถ้าคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็รู้สึกช่วงนี้ เขาเรียกว่า ขยันคุยกันดึกๆบ่อยนะครับช่วงนี้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ <laughs> ระวังความอ่อนเพลียนะฮะโอเค อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรกังวลนะครับครับเลขนำโชค
เลขนำโชคได้แก่547ค่ะ